กุนซือสนามหญ้า
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมกุนซือสนามหญ้า นะครับ วันนี้จะพามาดูนักเตะที่มีอ่า playing style ที่เขาเรียกว่า กองกลางไดนาโม นะครับ playing style นี้เป็น playing style อะไรก็คือ Box to Box นะครับเป็น playing style ที่ดีวิ่งได้ไม่มีหมดนะครับถ้า stamina ของนักเตะคนนั้นมันโอเค เยอะจริงไหวจริง นักเตะสไตล์นี้ก็จะวิ่งช่วยทั้งเกมรุกหรือว่าเกมรับนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่เรายกมาให้ดูกันเลยนี่ครับดูจังหวะนี้นะครับจะเป็นกองเต้นะครับที่เรายกมาเป็นตัวอย่าง เขาจะคอยวิ่งไปทั่วทิศนะครับไปลองบอลหรือว่า ลองนักเตะในการเข้าบอลนี่ครับดูจังหวะนี้ครับเขาสามารถลองและแย่งมาได้และเปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับถามว่าเกมรุกเขาจะเติมช่วยไหมเขาไม่ได้ไปไหนนะครับสังเกตเขาดีๆนะครับนี่ครับเขาก็ยังที่จะเติมช่วยในเกมรุกอยู่นะครับ แล้วเกมรับล่ะจะเป็นยังไงเกมรับเขาก็จะลงไปช่วยเกมรับนะครับนักเตะสไตล์นี้ดีนะครับเห็นไหมสังเกตไหมครับนี่ครับ เกมรับครับเขาจ้องที่จะลงไปแล้วนะครับเวลาเสียบอลนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะประคองจังหวะนะครับนักเตะสไตล์นี้ดีนะครับ ถ้า stamina หรือ อ่าเขาเรียกว่าพลังงานนักเตะ stamina เยอะนะครับ ก็จะเล่นนักเตะสไตล์นี้ได้ยาวๆเต็มเกม ไม่มีการเปลี่ยนออกไม่มีการ เหนื่อยไม่มีการหมดแรงครับถ้า stamina ตันถึงเก้าสิบเก้าหรือมากเก้าสิบขึ้นไป นะครับนักเตะสไตล์นี้นะครับ เป็นที่ยอมรับและ มีตัวดังๆนะครับที่จะเป็นสไตล์นี้ส่วนมากก็จะเป็นกลางรับ ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับสำคัญครับในนักเตะสไตล์นี้นิยมที่ใช้กันนะครับ <coughs> แต่ว่าพวก เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เป็นพวก อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ แอล เอ็ม เอฟ พวกนี้มีไหมมีแต่น้อยนะครับ ดูจังหวะนี้ครับเขายังที่จะเติมเกมรุกช่วยอ่ะ ช่วยในเกมรุกรังสรรค์เกมรุกด้วย เกมรับก็ช่วย ถือว่านักเตะสไตล์นี้ดีเลยนะครับดีมากเลยนะครับ อือหือดีต้องชมเขาเลยว่า นักเตะสไตล์นี้ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นเราดูจังหวะนี้ครับนี่ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาจะคุมโซนหรือว่าวิ่งทั่วสนามเลยทั่วเลยครับสำหรับนักเตะสไตล์นี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมพอเสียสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีจังหวะที่จะมาลองเอาใหม่ได้ นะครับ ดูจังหวะเกมบุกบ้างครับ นี่ครับ เขาก็จะยกมือขอบอลในเกมลุก ก็จะช่วยเกมรับก็ยังมีเขาเกมลุกเขาก็ยังอยู่นะครับ ถือว่าดีครับนักเตะสไตล์อ่า box to box นะครับ ดีเลยแหละ นะครับ เป็นที่นิยม ถ้าตัวดังๆก็จะมีเป็นทางเวียร่า นะครับ เวียร่านี่จะมี สอง สไตล์นะครับ มี box to box กับสไตล์ The Destroyer นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด box to box ตัวดังๆนานๆก็จะมีอ่า เป็นของทาง พาเวลเนตเวด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสไตล์นี้ก็เป็นสไตล์ที่ดีนะครับ ท่านใดเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆดีๆอย่างนี้กับพวกเราได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ